รอบชิงชนะเลิศนะฮะ ซึ่ง ถือว่าเป็นของขวัญให้กับผู้เข้าชมครับวันนี้
ครับ Lane one, Mercedes-Benz Institute of Physical Education. Lane two, Blue Label, ประดู่ทอง Lane three, Avani Hotel, Chantaburi. Lane four, Chang, Navy Seals. Who's gonna take it?
เป็นรอบพิเศษครับไม่รวมรายการในวันพรุ่งนี้นะครับ จัดขึ้นมาพิเศษครับ เราจะมาดูเงาแชมป์ครับว่าจะเป็นใครวัดกันด้วยฝีมือ
เอาวันนี้ทำไมหยุดวะ
ไปเปลี่ยนเลนไปด้วยเลย
วันนี้มันรู้ว่าไม่ไปไม่ไหวแล้วมัน
เอาวันนี้หลุดเลนเลย
ไปลู่ผิดทางเสือ
ออกนอกลู่เลย
รอบพิเศษไม่นับ รอบพิเศษไม่นับคะแนน
ไอ้ชิงเงินรางวัล พรุ่งนี้ ไอ้รอบชิงสองหมื่น
รอบไหน
นี่เนี่ย
พรุ่งนี้เหรอชิงอ่ะ
นี่รางวัลพิเศษ
คนคัดไปคัดไปเข้าลูกเลย ได้ยินแล้ว ไม่ออกแล้ว
<laughs>